มาแล้วมาแล้วเมนูรับลมหนาวเมษาหน้าหนาวค่ะ ตอนนี้ Sayrung อยู่ที่ร้านจิ้มจุ่มด้านหน้าสว่างคณิเวศสมุทรปราการบางปูนะคะ ซึ่งนะคะ Sayrung ออกมาจากบีควิกนะคะ แล้วก็มาเจอร้านจิ้มจุ่ม แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยบรรยากาศมันหนาวว่ะไม่น่าเชื่อเลยเมษาหน้าหนาว วันนี้วันที่ 2 เมษายน 2565 นะคะ แต่เป็นเมษาหน้าหนาวค่ะ เราก็เลยแวะร้านจิ้มจุ่มนะคะ เนี่ยค่ะยำผ้าขี้ริ้วค่ะนะคะข้าวเหนียว แล้วก็คอหมูย่าง น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็มีผักด้วย เมษาหน้าหนาวกินคนเดียว บวกกับโค้กอยากกินเบียร์แต่กินไม่ได้ค่ะ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านจิ้มจุ่มของเรานะคะ เมษาหน้าหนาวเรายังไม่เคยมากินนะคะ เป็นการมากินครั้งแรกก็ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า แต่ว่าได้บรรยากาศเมษาหน้าหนาว กร้าวใจคอหมูย่างยำผ้าขี้ริ้วจ้า